โอ้กินคนเดียวครับ มา กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพบกันที่เก้าครับฟลุ๊คตี้ พาแซ่บครับมื้อนี้ก็จะเป็นย่าง ย่างปลาค่อครับพี่น้องครับปลาค่ออบเกลือมาประมาณตัวละโลครับโอ้มาบ้านแหงมได้ครับอ่าเสี่ยวเพิ่นครับเพิ่นอ่ามาเล่นน้ำ แล้วก็พาไปว่านแห พอดีครับ มา โอ้ได้ปลามาประมาณตัวละโลครับตัวนี้ มาแล้วครับมาครับได้ครับขนมจีนมาพร้อม นี่ หมากลิ้นไหมหรือหมากลิ้นปลาคือเก่าครับนี่หั่นเป็นชิ้นมาละพอดีคำครับมา โอ้ โตลมหนาวครับวันนี้ครับ ลมเบิดมือครับ อีกประมาณมื้อฮื้อกะ เข้าผมก็ได้เกี่ยวแล้วครับ อืม อืม นี่ครับ ขออนุญาตเอา หนังออกก่อนเด้อครับ อ่าได้แล้วครับพี่น้องครับนี่เนื้อก็จะเป็นเนื้อคล้ายๆปลานิลครับ <laughs> มา ผมขอชิมเนื้อก่อนนะครับ แบบบ่ใส่หยังครับ เนื้อหวานหอมครับ มาครับพี่น้องครับมากินนำกันครับช่วงบ่ายครับตำบักหุ่งรอบบ่ายครับ <laughs> อืม อืม ผักบุ้ง มาย้ายไปเก็บครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นข้าวเช้าครับ <laughs> พอดีหิว ก็ได้จัดเลยครับ ขนมจีน ไปเล่นน้ำครับเมื่อนั้น ไปบ้านแห ทั้งได้ปลาขาวทั้งได้อ่าหมองที่ผมไทยเบิ่งล่ะครับช่องบ่าวเปียครับ หมองนั้นล่ะครับไม้นั่นเลยครับ ลมดีครับ มื้อนี้ โอ้ ตัวใหญ่ๆเนื้อหวานแห้งครับ อยู่ข้างหลังอะ มากระดิ่งคุ้ยครับ เสียงป้องหังป้องหังอยู่ อยู่หลังบ้านจุดชมวิวครับ เนื้อปลาครับ ล้มครับ ปลาว่าสิดูดเขา แต่ว่าก็ ฟ้าทางนั้นคือครึ้มแท้บ่ครับ แซ่บครับ ถ้าเสียงเป็นจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องครับเที่ยวบดเที่ยวแดดครับ เนื้อหวานแห้งครับ ของคลายลมแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มหนาวแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นก้างครับ ช่วงท้อง อืม อืม เนื้อหวานนี่ดีครับพี่น้องครับ อยากพี่น้องได้มาลองกินแล้ว <laughs> อันนี้เป็นปลาคอช่วงร้อยต่อน้ำโขงกับห้วยครับ มื้อนั้น นึกว่าจะบ่อยู่แล้วครับ หว่านแหมื้อนั้น พอดี อยู่ให้ครับโอ้บ่ทันนี่บ่ได้กิน <laughs> ครับใส่ปลาคอ ขังไว้ประมาณสามมื้อละ นี่ครับเนื้อเป็นบ้อง <laughs> นะ อืม โอ้ย เนื้อครับ เนื้อสดๆแบบนี้ แต่ว่าถ้ามันตายแล้วมันก็สิบ่แซ่บนะครับ อืม น้องครับ อืม แต่ว่าก้างเนี่ยมันจะอยู่หม่องนี้นะครับอืม มันจะอยู่เรียงหม่องหม่องกลางครับ จะบ่คือปลานิลครับ ขนมจีนพี่น้องครับ มา โอ้ยตำบักหุ่ง กำลังเผ็ดเลยครับ บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่แซ่บครับ อืม อืมเนื้อ เนื้อตำบักหุ่งนี่แม่นแล้วครับ อืม ถึงช่วงพระเอกแล้วครับมาพี่น้องครับเบิ่งมา โอ้ยใส่ อืม อืมดีแตกครับ ดีแตกบางอย่างเลยโอ้ ล้างมือจากเบิดครับ <laughs> มา โอ้ แซ่บครับ ไข่เริ่มขันแล้วครับพี่น้องครับเริ่มบ่ายแล้ว ไก่มันหูเวลาตัวครับ <laughs> โอ้แซ่บครับพี่น้องครับ ตัวหนึ่งเหลือปลาไหลครับ จะจะไปจัดการนะครับบัดนี้ โอ้ ปลาคอตัวนี้ตัวละโลครับตัวละโลกว่าครับ บ่ได้ซื้อครับอันนี้ก็ไปบ้านแต่บ่ได้ไทยอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ถ้าจะป่ากับว่ามีเวลาได้ไทยครับ ถ้า แสงบ่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องครับอ่ามันก็เที่ยวบดเที่ยวแดดครับ นี่ก็ ครึ้มละ ยามหนาวก็เป็นจั่งซี้แล้วเนาะครับพี่น้องครับมันเริ่มจะหนาวละ เอาพี่น้องครับฝากกดติดตามนะครับช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ครับพี่น้องครับอ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ